ในชานชาลาที่สามรถชานเมืองแก่งคอยจะเข้าเทียบ จะเดินทางไปกับรถชานเมืองแก่งคอย เราให้รถหยุดนิ่งก่อนนะคะ
สวัสดียามเย็นๆเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นที่สถานีชุมทางบางซื่อ สำหรับขบวนรถที่เข้ามาเทียบในชานชาลาที่สามนะครับเป็นขบวนรถชานเมืองที่สามสี่หนึ่ง กรุงเทพชุมทางแก่งคอยนะ วันนี้
ชานชาลาที่สามรถชานเมืองสามสี่หนึ่งกรุงเทพปลายทางแก่งคอย
เป็นดีเซลรางนะ สามสี่หนึ่งนะวันนี้เป็นดีเซลรางนะผม
จะเดินทางไปกับรถชานเมืองแก่งคอยโปรดแล้วขึ้นกระบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
โหยาวมากๆนะ
ออกจากบางซื่อแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารป้ายอยู่รถนิคมกมสิบเอ็ดสถานีบางเขน
อยู่ที่ประมาณแปดตู้นะครับผมนะสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์
หลักสี่ดอนเมืองรังสิต
โควิดสิบเก้า
ตลอด
นะ
แก่งคอยครับ
ก็จะพ่วงยาวหน่อย คันนำก็เป็นดีเซลรางนะครับ หมายเลขหนึ่งสองสองสี่ ตอนนี้ก็จอด รับส่งผู้โดยสารอยู่นะ อยู่ในชานชาลาที่สาม นะครับช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวนะ มันก็จะมืดเร็วอย่างนี้หน่อยนะ <laughs> อันนี้เป็นดีเซลรางหวีด หวีดธรรมดานะไม่เป็นไรผมไม่ตกใจนะแต่ถ้าเป็น สาม เค นี่ผมขอถอยนะ <laughs> ไม่สู้กับ สาม เค จริงๆนะ แต่หวีดธรรมดานี่ใช้ได้นะครับ ไปแล้วครับขบวนสามสี่หนึ่งโชคดีนะกรุงเทพชุมทางแก่งคอย เนี่ยสะท้อนแสงนะสวยงามครับ ยาวๆยาวๆเน้นๆแปดตู้นะ สำหรับป้ายต่อไปก็จะเป็นนิคมรถไฟกมสิบเอ็ดนะแล้วก็สถานีบางเขน นะครับแล้วก็มาดูรถไฟกันในช่วงโควิด สิบเก้า นะ ขบวนรถก็จะยาวๆหน่อยนะ โดยเฉพาะรถชานเมืองเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ